เสียงของเขา เธอเพิ่งได้ยินหลังจากเขาตายไปแล้ว เสียงเขายังเหมือนเดิม แต่น้ำเสียงมันไม่เหมือนทุกครั้ง เหมือนกำลังรวบรวมคำพูดสุดท้าย จากคนที่รู้ว่าเขาอาจไม่มีโอกาสพูดอีกแล้ว มีนา ถ้าเธอได้ยินเสียงนี้ แปลว่าเราคงไม่ได้อยู่ข้างๆกันแล้ว เราไม่ได้อยากหายไป แต่ร่างกายมันไม่ให้โอกาสเราพูดต่อหน้า ทุกวันที่ผ่านมาเราอยากพูดหลายอย่าง แต่กลัวว่าจะพูดไม่ทัน วันนี้เราเลยพูดมันไว้ตรงนี้ เราจำได้หมดเลยนะ วันที่เจอกันครั้งแรก เธอใส่เสื้อสีครีม ผูกผมลวกๆ เหมือนคนรีบ เธอยิ้มให้เรา แต่เธอจำไม่ได้แล้วใช่ไหมว่ายิ้มยังไง อย่ารู้สึกผิดเลยนะ ที่เธอไม่รู้ว่าเรากำลังจะไป เราไม่อยากให้เธอกังวล เราแค่อยากให้เธอใช้ชีวิตแบบที่ยิ้มได้ต่อไป เราไม่ได้ทิ้งอะไรไว้มากมาย มีแค่นี้ เสียงนี้ที่เธอได้ยินอยู่ตอนนี้ นั่นแหละคือทั้งหมดของเรา รูปนั้นเราถ่ายด้วยกัน ฉันชอบมันมากๆ ตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยว่ามันจะกลายเป็นภาพสุดท้ายที่เราถ่ายด้วยกัน ถ้าเธอมองไม่เห็นเราอีก ไม่เป็นไรเลย แค่เธอจำได้ว่าเราเคยอยู่ตรงนี้ แค่นั้นก็พอแล้ว เขาไม่ได้ลืมเธอ เขาแค่เตรียมจากไปอย่างที่ไม่อยากให้เธอเจ็บเกินไป